มีอะไร เอา เป็นตัวปัจจัยเลยเหรอ ปัจจัยหรือเช็ค อ๋อซองที่ ดีนะเอาว่า ดีดี ได้ใช่ โอ้แจกอาหารเมื่อย เหนื่อยมาจากบิณฑบาตแล้ว จนไหลจะยกไหลไม่ขึ้น โดยศรัทธาคณะศรัทธาญาติโยม วันนี้เป็นวัน ทอดกฐินของพวกเรา พอเห็นคณะศรัทธาญาติโยมแล้วก็ ปลื้มปิติ ยินดีไปกับคณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ ทั้งหลายที่มีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในการสั่งสมบุญไว้ เรียกว่าเป็นการสร้างมงคลขึ้นมาในชีวิตของพวกเราอย่างแท้จริง เพราะการรักษาชีวิตการรักษาสุขภาพ การรักษาทรัพย์การรักษา ศรัทธา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของเปราะบาง เพราะฉะนั้นเราสามารถรักษาสิ่งที่เปราะบางนี่แหละเราสามารถรักษามาได้อย่างมั่นคง มาจนถึงวัน กฐิน วัดป่าบ้านตาดเราแห่งนี้ เราก็มาพร้อมเพรียงกันมาร่วมบุญกฐินตามกำลังของแต่ละท่านแต่ละคน เพื่อเป็นการบำรุงพระศาสนาบำรุงวัดวาภิกษุสามเณร ให้มีความมั่นคงมีความสะดวกในความเป็นอยู่ เพราะว่าความเป็นอยู่หรือความสะดวกทุกสิ่งทุกประการของภิกษุหรือของวัดวาศาสนาจะเกิดขึ้นมาได้ ก็เพราะความศรัทธาความเลื่อมใสของคณะศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลายที่ให้การอุปถากบำรุง ดูแลรักษา โดยรักษาอริยประเพณีในพุทธศาสนานี้ไว้ อย่างมั่นคง เช่นว่าประเพณีในการทอดกฐินเป็นประเพณีอริยประเพณีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่ก็มีพุทธานุญาต ให้ทรงรับกฐินให้ภิกษุรับกฐินได้ ในกลางเดือน11ไปถึงกลางเดือน12ในสำนักหนึ่งก็รับ ครั้งเดียวในปีหนึ่งในปีพรรษาหนึ่งนั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เป็นวันกฐินของวัดป่าบ้านตาดเราคณะศรัทธาญาติโยม ทั้งหลายก็มาพร้อมเพรียงกันอย่างอบอุ่นหนาแน่น เพื่อในการบำรุงพระศาสนาร่วมกันทอดกฐินในครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง และเชื่อว่าสิ่งที่พวกเราท่านทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญแล้วในขณะนี้แหละจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความเจริญในทางโลกและทางธรรมของผู้ท่านทั้งหลายได้อย่างแน่นอน เพราะสิ่งใดก็ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้สิ่งนั้นล้วนแต่เป็นสิริมงคลต่อผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามไม่ว่าจะเป็นภายนอกคือการให้ทานการรักษาประเพณีต่างๆทั้งหลายไว้ในพระศาสนา หรือแต่ในการถึงมาถึงภายในก็คือการอบรมจิตอบรมใจด้วยจิตภาวนาเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรามีความสมบูรณ์ทั้งภายนอกและภายในแล้วเชื่อเถอะว่าสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญในพวกเรานำมาซึ่งความสุขในพวกเราแล้วก็นำมาซึ่งความมั่นคงในพระศาสนาไปจนกระทั่งถึงอนุชนรุ่นหลังของเราคือลูกหลานของเราสืบต่อไป เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามในสังคมเรายังมีพระศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวภายในจิตในใจแล้วแม้จะอยู่ในท่ามกลางยุ่งเหยิงวุ่นวายของกระแสโลกก็ตามแต่ว่าจิตใจของเราก็มีความเข้มแข็ง มีความเบิกบานมีความผ่องใส พร้อมที่จะให้เราดำเนินชีวิตไปในท่ามกลางของความยุ่งเหยิงวุ่นวายของกระแสโลกที่ถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของพวกเรา มากบ้างน้อยบ้างตามเหตุตามปัจจัยแต่เมื่อจิตใจของเรามีความหนักแน่นมั่นคงด้วยหลักธรรมหลักวินัยที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ เข้ามาสู่จิตสู่ใจของเราแล้วจิตใจของเราก็มีแต่ความตั้งมั่นหนักแน่นมั่นคงพร้อมที่จะรองรับเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาสัมผัสในชีวิตของเราเราจะเกี่ยวข้องได้ด้วยความแยบคายรอบคอบก็คือปัญญา เพราะฉะนั้นในหลักพุทธศาสนาของพวกเรานั้นหลักข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้ให้พุทธศาสนิกชนนำไปประพฤติปฏิบัตินี้ล้วนแต่สร้างหลักใจขึ้นมาตั้งแต่ภายนอกคือการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนาเมื่อพวกเราชาวพุทธมีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในไตรสิกขาคือข้อปฏิบัติทั้งสามนี้แล้วเชื่อเถอะว่าพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะเป็นผู้รักษาพระศาสนาให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปและพวกเราเองก็จะได้รับความสุข ได้รับความเบิกบานความผ่องใสจากหลักธรรมหลักวินัยที่พวกเราน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติด้วยกันทุกท่านทุกคน แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหลังจากคณะสงฆ์อนุโมทนาให้พรแล้วก็เชิญคณะศรัทธาญาติโยมไปจัดอาหารทานไม่รู้ว่าโรงทานปิดกันหรือยังเนี่ยเห็นมาเปิดโรงทานทานกันตั้งแต่พระยังไม่ตื่นนอนนู่นน่ะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น มองเลยจึงจังจึงจังมาตั้งแต่ยังไม่สว่างมั้งพอออกมาจากกุฏิมาศาลาก็เห็นเข้าแถวรองรับอาหารกันเต็มอยู่ไว้นั่นไม่เกรงใจพระเลยพระฉันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยนะวันนี้ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยเพื่อศรัทธาญาติโยมก็ ทานเอากินเอาทานเอากินเอาโดยไม่ได้เกรงใจพระเลยแม้แต่นิดเดียวนี่อันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นทีหลังให้พากันเกรงใจพระซะหน่อยเด้อ เดี๋ยวพวกเราหลังจากทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเข้ามารวมกันในศาลาพร้อมที่จะ ทอดกฐินตามจิตเจตนาของพวกเราที่เรามาร่วมกันในวันนี้ก็เพราะมีจิตเจตนาที่จะมาร่วมกันทอดกฐินอันเป็นอริยประเพณีเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งเพราะว่าการอย่างที่ว่านี่แหละการรักษาชีวิตการรักษาสุขภาพการรักษาทรัพย์การรักษาศรัทธาเป็นสิ่งที่เปราะบางแต่เมื่อเราสามารถรักษามาได้อย่างสมบูรณ์จนกระทั่งมาถึงวันนี้ในวันทอดกฐินวัดป่าบ้านตาดในครั้งนี้พวกเราหลังจากทานอาหารแล้วเราก็จะเข้ามาพร้อมกันในศาลาเพื่อร่วมกันทอดกฐินกันต่อไปเนอะ รับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพรกันซะก่อน ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวัชชันตุสัมภโร วิดายสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจังวุ ปัจจายโน จายตาร ธรรม วัฏานติ โยวานโน สุขัง ภารังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมา เวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง นางรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธรรม ขันธานุภาเวนะปิตกาสยานุภาเวนะชินาสา นุภาเวนะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเต ตรายาสาเพเต ทวาสาเพเตตุนนิมิตาสาเพเตอวมังคาราวินาศ ตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยาสวัต ปลวัฏโกวันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพ ทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัทวายอเนกา ตลายาปิวิดาสันตุจเตชะสาชยสิท ลาพังโสทิภาคยังสุขังภารังสิริอายุจวันโนจะพง โวทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิท ภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต สัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพ มานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพ รังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต อ้าวไปจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ท่านผู้ว่าไม่อยู่ ก่อนเหรอ จะ เหรอ เอาไม่เป็นไร